ต้องไปแล้ว ต้องไปดูแล้วโอ้โหร่วมแยกเลยมันเอาแบบ บันเทิงเลย ไม่แน่วันนี้อาจจะได้โทรหาผู้การจังหวัดเพราะว่ามันดูแล้วมันเอาตรงที่ เอาที่ทางแยกเลยครับทางร่วมทางแยกเลยอ่ะทุกทางครับทางไปกรุงเทพขึ้นสมุทรสาคร นี่ตรงนี้ด่านใช่ไหมครับเนี่ย ขึ้นไปสมุทรสาครเข้ากรุงเทพนี่ครับแยกตรงนี้เขาก็เอา แล้วก็ ย้อนกลับมาอีก ไปทางที่ อะไรนะ สายสี่กระทุ่มแบนเขาก็เอาแยกนี้แยกใหญ่ แยกใหญ่มากมันเป็นวงเวียนตรงที่ ตอนเข้าสมุทรสาครนี่ครับ ไม่ได้เราต้องไปดูแล้วละไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ไม่ใช่แล้วขอถามขอดูพวกท่านหน่อยว่าทำงานยังไงทำไมถึงเอาทั้งหมดเลยอ่ะ มันก็เป็น ของจราจร ของเมืองสมุทรสาคร เห็นท่านผู้กองเมื่อกี้เห็นพูดว่าอย่างนั้นนะ กำลังเขียนใบสั่งกันนะนงนาวเลยพวกที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกมันก็ถูกแล้วแหละเพราะผิดมันก็ต้องจับมันแหละแต่ที่มันไม่ถูกเพราะว่า ทางแยกทางร่วมเนี่ยไม่ควรมาตั้งเลยอ่ะ นี่โอ้นี่เห็นแล้วเห็นนายเขาแล้ว เมื่อกี้คุยกับ อีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนนี้ จะมาคุยกับผู้ควบคุมด่านดูรถครับก็ติดนะการสัญจรไปมาลำบากเลยครับ มันก็จริงวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยไม่น่าจะมาตั้งหรอกผมว่านะ ถ้าจะมาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนคนเดินถนน มันจะได้ ไปง่ายๆคล่องตัวหน่อยอันนี้มันตั้งด่านอย่างนี้มันไม่ได้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว นี่พวกคุมด่านจะไปไหนไม่รู้นะไปแล้ว ผมว่าจะคุยเจ้าหน่อยไปแล้วนะครับเห็นไหมก็เดินไปแล้วนะครับ เดินไปทางโน้นแล้วไปแล้วนะมันไม่ทันเลยเสียดายว่ะ อ๋อนี่เอารถเก๋งมาด้วยนะ เอารถเก๋งมาด้วย ไม่ได้มารถอันนั้นรีบไปไหนไม่รู้น่าจะคุยเท่าไหร่ไม่ได้คุยเลย น่าจะผู้หัวหน้าด่านของ ที่นี่มั้งยศร้อย ตำรวจเอกหรือร้อยโทครับเดี๋ยวไปใกล้เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมกำลังดูตอนนี้รถก็เริ่ม คล่องแล้วเมื่อกี้มันติดมัน ไม่ค่อยคล่องอ่ะพอผมเปิดกล้องหรือเดินมาดู ตรงนี้อีกรอบเนี่ยเริ่มละ เริ่มจะรถจะวิ่งดีแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนว่าแต่ละคน มีกล้องแคมเมราไหม เดี๋ยวจะให้โทรศัพท์ ดูนะครับ หรือเปล่าไม่รู้อันนี้มันอาสาหรืออะไรไม่รู้เดี๋ยวนะถ่ายก็จะไม่ให้ถูกกันนั่นหรอก จะไม่ให้ถูกไป อันนี้ก็มีอันนี้กล้องมีครับอันนี้ก็มีกล้องเอ้ากดทำไมแต่ลมผิดกฎหมายด้วย อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีกล้อง
พี่ลงหวยผมหน่อยผมก็รีบธุระผมก็มี
อะไรอ่ะโดนอะไร
โดนใบขับขี่อะพี่ผมขับมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อโดนไปสั่งแล้วก็ไปแล้วไปแล้วจะว่ากันเนาะ
แล้วต้องให้ไปเสียแล้วผมจะไปเสียยังไงครับแม่แล้วผมแม่ผมเอารถไป
โอ้ยไป ไหนไปกับขี่อยู่ไหน
ใบขับขี่ผมไม่พบผมมีแบบใบขับขี่รถยนต์พี่
อ๋อ อีก15 วันก็จ่ายไปจ่ายตรงไหนก็ได้ไป
แต่เขาไม่ให้ผมไปอ่ะ
ไปไหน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 ไม่ไป
เนี่ยเขาไม่ให้ผมไปเขาว่าเขาจะให้ผมไปเสีย
เขาไปเสียตรงไหนก็ได้ให้เขาไปเถอะเพราะเขารีบถึงรีบ
ก็นั่นแหละผมบอกแล้วให้เขาเสีย
เอ้า
ขับไปเสีย
แต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์สดพี่
ไม่เสียวันไหนก็ได้วันนี้ไม่ต้องเสียวันไหนก็ได้ไปเลยไปเลยไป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 ผมบอกไปเลย
ใช่ ก็ ก็บอกแล้วก็อย่าเกิน7 วัน
นั่นแหละ
พี่ไม่ได้บอกผมว่าไม่ให้เกิน 7
เอา
แล้วก็ผมก็บอก7
วันนะ
วันอยู่
ผมพี่บอกว่าพี่บอกให้ผมไปเสียเดี๋ยวนี้เลยถึงจะเอารถไปได้โอ้โหพี่
เที่ยวหลังแนะนำเขาหน่อยนะเพราะว่าเขารีบ เที่ยวหลังแนะนำเขาหน่อย
นี่อ่าน
บอกผมหน่อยก็ได้ดีๆผมไม่
ก็บอก
อันนี้รู้แล้ว
ว่าหรอกผมรีบผมมีธุระ
พอแล้วไปเขาให้ไปแล้วไปครับสวัสดีครับ
พี่ผมครับ
เขาบอกว่าจะไปเสียภายใน7 วัน
ไปโอ้โห แล้วสารวัตรทำไมไปไวจังอยากจะคุยก็ไม่ได้
พี่บอกเมื่อกี้ 7 วัน
นี่ไง
สวัสดิ์ไปทางนู้น
อ๋อนี่กล้องดังนั้นผมไปงั้นเขาบอกให้มาหาสารวัตรสารวัตรดันไปแล้ว แล้ว
ไม่แต่ว่าก็วนไปตรวจด้านนู้น
นู้นแหละไป
อ๋อครับแล้ว
จุด
ที่ตั้งนานไหมครับกี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งครับตาม
ชั่วโมงประมาณชั่วโมง
ครับผมครับครับ
ช่วง9 โมงถึงเที่ยงครับ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นผู้หมวดควบคุมเนาะ
ตามเวลาเหมาะสม ใช่
เดี๋ยวผมยืนรออัดคลิปให้ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
ไปไป ไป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 
พี่บอกเขาหน่อย
ไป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 
อย่าพูดมั่วดิ
ตำรวจไม่ได้ห้าม
ไปไป
ผมพูดตรงไหนครับพี่
ถ่ายนะ
ก็คุณบอกว่าขับวินไม่ใส่หมวกไม่จับคนไหนอะ
ไปไปพอแล้ว
คนซ้อนไม่ใส่หมวกอันนั้นนะครับเห็นไหมน่ะ
คันไหน คนไหน คนไหนล่ะ
ทำไมไม่เรียกล่ะครับ
ก็คนขับก็ใส่อ่ะ
เอาแล้วคนซ้อนไม่ใส่ไม่จับ
เขาอย่างนั้นนู้น
ต่างจังหวัดอะเขาไม่เข้มเหมือนกรุงเทพพี่บอกเขาหน่อย
เขายังอนุโลมอยู่ครับ
เดี๋ยวจะพิจารณามันแล้วแต่
นะ
พี่ดูคนที่ไม่ใช่วิน
การ
เขายังอนุโลมคุณเอาคนขับก็พอแล้ว
นะแล้วก็ถ้าคนขับเขาใส่คนซ้อนก็ไม่
โอเค
คือ
แค่คนขับนี่ก็จับ
ครับพี่
ระเบียบ
ไม่ไหวแล้วครับ
กฎหมาย
ผมเข้าใจ
พ.ศ. 2522
ผม
จราจรเนี่ย
มันว่ากล่าวได้
ทำงานกันผมเข้าใจครับ
จำไว้เด้อ
ผมประชาชนนี่ผม
มันว่ากล่าวได้เด้อใจเย็นว่ากล่าวได้
พี่ดูนี่อันนี้ใช่วินไหมพี่ดูนี่ใช่วินไหมพี่ดู
ก็มันมี
ถ้าขอให้คนขับ
คนไหน
บอกไม่เป็นไร
มีวินัยพอแล้วเห็นไหม
บอกเพิ่นแล้วจำกันได้อยู่
ว่ากล่าวว่าจะเขียนใบสั่งให้ผมไปเสียค่าปรับเดี๋ยวนี้ผมก็
ของพี่มันไม่มีขับขี่มันหนัก
ไม่ต้อง ไป
ผมเข้าใจผมไม่มีใบขับขี่ผมรู้ครับ
ได้ไป
พี่นักรบด่านเถื่อน
พี่
พอแล้ว
นี่เขามีความรู้นี่ให้พี่เขาสอน
แต่พี่เอารุ่มมารวยผมหน่อยผมเป็นประชาชนเหมือนกันนะครับคนไทย
พอแล้ว เดี๋ยวหลังจะบอกท่านให้บอกท่านให้
พี่ต้องเชื่อพี่เขานี่เขามืออาชีพ
ใช่ครับผมรู้ว่าพี่เขาเพจเกรียงไกรเนี่ย
ก็นี่ไงเนี่ยพี่เนี่ยเขาเพจป๋าเกรียงไกรเนี่ย
เอาละไปต้องโอ้
ไม่เข้าใจโลก
ไม่รู้มันคือไม่รู้
ว่าไว้
เป็นไงหมดเลิกกี่โมงนะ
ก็นี่เลิกแล้วกำลัง
จะเลิกแล้วใช่ไหม
เก็บของ
ครับผมเดี๋ยว
โอ้ถ้านักรบด่านเถื่อนมานี่แจ๋ว
ท่าน ไม่เดี๋ยวเราก็มาเถียงได้อยู่ อันนี้คือท่านสมชัยเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับที่ไป
อ๋อว่าจะคุยกับท่านหน่อยก็เลยไม่ได้คุย
พอดีท่านสั่งเลิกแล้วก็เลยครับ
อันนี้รออะไรครับเนี่ย
ป๋า
อันนี้เราชำระค่าปรับครับ
ผมครับ
ครับเอาง่ายใจเย็นๆเด้อ
เดี๋ยว ผมลงเพจพี่เดี๋ยวผมลงเพจเกรียงไกรอีกทีพี่
ไม่เป็นไรเอาลงให้ดีๆเด้ออย่าถ้าหนักแล้วมันจะหนักพวกผม
ครับผม ครับผมพี่
เอาให้ตรงนะเอา
ครับ
เอาให้ตรงตามระเบียบถ้าไม่นะเขาฟ้องกลับได้
ไป ท่านดีๆนะเพราะท่านนี่มีอายุแล้วไปโชคดีไป
โอ้พี่อย่างนี้พี่ไม่คุยมากเลยผมขอบคุณมากครับ
ฟ้องกลับได้ครับ
ครับไปเรื่อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
แต่ผมไม่ชอบนายนั้นจริงๆอ่ะ โอ้จะบังคับให้ผมไปเสียอย่างเดียวเลยโอ้โหแล้วแม่รถผมไปผมจะเสียยังไงอ่ะ
มันก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็เสียไม่ยากพอไปโน่นมันพนักงานสอบสวน
โอ้ ครับพี่เพราะผมรู้ไปสั่งไม่ 7 วันใช่ไหมล่ะ
เราไปขออะไรมันก็พอได้อยู่หรอก
แต่พี่บอกผมให้ว่าเอ้ยผมไปก่อนแล้วก็ไปเสียพี่ให้ผมไปเสียถึงจะเอารถไปได้
ไป
แล้วงานผมอ่ะ
ไม่เป็นไรระบายแล้วระบายแล้วก็ไปซะระบายแล้วไป
งานผมก็เสียเลย
ก็ผู้สัญจรไปมาก็มีอารมณ์หน่อยนึงเขาก็เลยสบายครับ ดูก็อันนี้ก็ป้ายเก่า เจ้าเก่าแต่ป้ายใหม่ครับและอีกที่หนึ่งนี่ พวกท่านบอกว่าจะเลิกแล้วล่ะเพราะว่า รถมันติดเดี๋ยวจะขออนุญาตถามผู้ที่เดินอยู่ตรงนี้ก่อน ขออนุญาตถามทุกคนครับไม่ถ่ายหรอกนี่ยังไงครับยังไม่ไปเหรอ
รอพ่อมาเอารถค่ะไปไม่ได้
เพราะเราไม่มีใบขับขี่
ใช่ค่ะ
เราไม่มีใบขับขี่เราขับเอง
ใช่หนูขับเองพอดีไปเปิดบัญชีให้ลูกอะ
อ๋อแล้วมายังพ่อ
กำลังมาค่ะ
อ๋อ รถก็ถูกต้องอยู่ใช่ไหมหรือคันไหน คันนี้เหรออันนั้นรอแล้วพี่สองท่านนี่อะไรครับเนี่ย
ปลาคากินนั่นแหละ
อะไรนั่น
ปลาคากินไม่มี
ใบขับขี่ไม่มี ใบขับขี่ไม่มีใบขับขี่ไม่มีโอ้เนาะ มันก็จริงๆอย่างว่าเนาะ ไม่มีจริงๆก็ให้คนมันมาขับแล้วก็ไม่มีอะไรสบายแต่ว่าก็เสียเวลาเราหน่อยนึงนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมใบขับขี่ไม่มีโอ้ไม่ทำนะก็ไม่ยากหรอกอันนี้แหละครับเป็นอะไรยังไง
เนี่ยแหละค่ะใบขับขี่ไม่มี
โอ้ย <laughs> เนาะถ้ามีผมจะช่วยได้จะให้ไปเลยเหมือนคนเมื่อกี้เนี่ย นี่ทุกท่านที่ถามเมื่อกี้ก็บอกว่าไม่มีใบขับขี่ไม่มีใบขับขี่ก็ต้องให้ญาติมาขับเอาใช่ไหมครับมันจึงจะถูกต้อง
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้แหละอะไรเนี่ย
เมารถ
อ๋อเมารถ
เรียบร้อย
ท่านไหนนะพี่
ไม่คันนี้ครับ
ดีแล้วล่ะผู้กองทำนี่ถูกต้องเลยถามแล้วถูกต้องเอ้ยผู้กองกับผู้หมวดถูกต้องแล้วอันนี้จะเลิกแล้วใช่ไหม ครับผมเลิกไปเพราะมันไม่มีใบขับขี่เนาะมันก็ต้องให้คนมาเอาเนาะมันต้องคือพูดง่ายว่าต้อง
ครับ มัน ที่เลยอันแรกต้องไปขับขี่เลย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเจ้าเหรอเจ้าผมมีใบขับขี่เจ้ากล้าครับบ่ล่ะ
โอ้ยบ่แล้วขันมาเห็นตำรวจก็โอ้ยกะสิไหวแล้วไหวอยู่ขอนะครับมันลืมไม่บอก
แม่ เว่าดีๆก็เข้าว่าก้าวได้ตำรวจมีอำนาจว่าก้าวได้ลงมาใส่เลยบ่ได้ดอกแม่นบอก
แม่เออแม่เออแม่ เมื่อนั้นเจ้าอยู่ด้านพุ่นบ่
ครับแมนที่เจอกันนั่นน่ะ
อ๋อ แล้วก็เจอก็เห็นอะไรอยู่ไม่เจอสองด้านสามด้านเลยคือเก่าเลยบ่ได้ไหมแต่มีแต่คนจากหน้าโอ้ยสะดอก เฮ็ดหยังก็ถือนะครับเด้อบ่เป็นหยังก็มีว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยอยู่เด้เนาะ
ครับ ว่าก้าวตักเตือนส่วนมาก ถ้าคนป่วยคนท้องคนหยังเขาก็ให้อารมณ์รวยให้
สิมาตุลาที่ศาลเมื่อนั้นคือกันเมื่อนี้คือกันก็เลยว่าให้หมู่ไปก่อนซะเดี๋ยวจังสิไปที่หลังกันหรอกผมก็ได้เพราะว่าคุยกับพี่น้องตำรวจกันกันหรอก
ครับ ครับครับ
ครับนี่เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับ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 
ครับครับโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่
<laughs> คลิปนี้ก็จบที่แยกเข้าสมุทรสาครครับผมเดี๋ยวมี ตรงไหนเจอตรงไหนก็จะลงไป ถามไปไลฟ์สดให้ดู ตรงไหนที่ไม่พูดตรงไหนที่ไม่รู้ก็ ดูเอาก็แล้วกันครับให้ กล้องบรรยาย ก็บางอย่างเราก็ไม่รู้อย่างว่านั่นแหละครับก็ใจมันรักใจมันชอบก็ดูไปให้กล้องเป็นผู้บรรยาย คลิปนี้ก็จบตรงที่แยกเข้าสมุทรสาครนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ